สวัสดีค่ะ ดิฉันนางละองสมบูรณ์อัยการ อาสาสมัครพลังงานชุมชน จังหวัดสตูลค่ะ
ดิฉันได้มีโอกาสร่วมงานกับสำนักงานพลังงานจังหวัดสตูลตั้งแต่ปี สองห้าห้าสอง และเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครพลังงานชุมชน ได้นำความรู้และประสบการณ์ต่างๆ มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นการประหยัดพลังงานไฟฟ้า ปิดเมื่อไม่ใช้ เปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอด แอล อี ดี ค่ะ ดิฉันถ่ายทอดความรู้ด้านพลังงานที่มีให้แก่สมาชิกในครอบครัว และเมื่อมีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมในชุมชน ดิฉันก็จะนำไปบอกเล่าให้กับคนอื่นๆฟังด้วยค่ะ การทำอาหารในบ้าน ดิฉันใช้เตามหาเศรษฐี ช่วยเสริมจากการใช้เตาแก๊ส ลดค่าใช้จ่ายการซื้อก๊าซหุงต้มไปได้เยอะเลยค่ะ
ดิฉันดีใจค่ะ ที่มีส่วนร่วมในการประหยัดพลังงาน ได้ใช้พลังงานทดแทน ได้เป็นตัวอย่างให้กับคนในครอบครัว เป็นครัวเรือนต้นแบบให้กับชุมชนด้วยค่ะ ทำความดีเพื่อแม่ใช้พลังงานอย่างพอเพียงนะคะ